เช้าวันนี้ร่องรอย ฝนตกเพิ่งหยุดไป ถนนหนทางก็ยังมีความเปียกอยู่ มาถึงจุดนี้ หันมานี้ปุ๊บเจอเจ้าเจนเจน <laughs> เจนเจนออกมารอรับหลวงปู่ตรงนี้แล้ว ถนนเงียบเลย เจนเจนไม่เงียบครับเจนเจนมารับหลวงปู่ เจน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  เจนเจนรับหลวงปู่ <laughs> เจนเป็นไงลูก ฝนตกเย็นสบายดีเหรอหลับสบายดีไหม หลับสบายดีเนาะ ไม่ไปเลยไปละ ไปละ เดินนำหน้าไป ไปตลาดระวังรถมารีบๆมารีบๆรถมารถมา รถมาข้างหลัง บรรยากาศก็เป็นแบบนี้ทุกๆเช้านะ ก็ <laughs> ขอถ่ายภาพ น้องเจนจันให้กับทุกคนและท่านได้รับชม เหมือนกันทุกๆเช้าคล้ายๆกัน นะไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ไม่มีพิเศษวางรถมาลูกมานี่มานี่มานี่ อ้าว มันมีพิเศษไปเจอดีแล้ว ใครเป็นอะไรอยู่นี่ โอ้ จะไม่ยุ่งลูก โอ้ ใครอยู่ไหนมีใครบ้างเนี่ย ต้นอะไรเสียชีวิตแล้ว เป็นไรเนี่ย อยู่กับลูกห้ามเมียจันจะไม่ยุ่งนะห้ามยุ่งนะ จะไม่ได้กัดเนาะไม่ได้จะไม่ได้กัดเบียวเนาะ เบียวใครตายแล้ว เดี๋ยวผู้หาคนมาเอาร่างไปฝังลูกเนอะ จากไปแล้วลูกขอให้น้องไปดีนะลูกนะโชคดีมีความสุขนะลูกนะ อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุขโข ขอน้องปราศจาก ร่างนี้ให้ดวงวิญญาณน้องไปสู่ภพภูมิที่ดี เกิดใหม่ ในร่างใหม่ เป็นเทวดาเป็นเทวดาหรือมนุษย์หรือเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ลูกเนอะ ท่านี้เราหมดกรรมแล้วนะเดี๋ยวปู่หาคนมาเอาร่างไปทิ้งนะลูกนะร่างไปฝังนะลูกนะ ไม่รู้ว่าเขาโดนอะไรนะ จากไปแล้ว เดี๋ยวหาคนมาเอาไป เอาร่างไปฝังกันเนาะ ครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะต้องขอยุติไว้ที่นี้ก่อนเนาะ ตอนแรกคิดว่าไม่มีเหตุการณ์อะไร คิดว่าเหมือนปกติ แต่ว่าวันนี้เจอเหตุการณ์สะเทือนใจอีกแล้ว น้องแมวจากไปนะ ขอให้เขาไปดี ส่วนน้องแจนแจน บุญหลวงวิ่งอยู่นู่น เพื่อนๆ อยู่วิ่งอยู่นู่น ก็ขอให้เขาอยู่รอดปลอดภัยนะ อยู่ข้างถนนก็มีโอกาสที่จะรับอันตรายได้เหมือนกัน ก็ขอให้เขาอยู่รอดปลอดภัยครับ สำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ที่นี้ก่อนเนาะ พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ที่ได้รับดูรับชมรับทราบเรื่องราวต่างๆ ขออำนวยพรให้ทุกท่านพบความสุขความปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเทอญ หลวงข้ามถนนระวังรถนะ มันดีๆ เดินดีๆ เดินดีๆ เร็วๆๆ มาดีๆ อาจารย์มาแล้ว อาจารย์มา ระวังรถ มาแล้ว มาแล้ว มาเร็ว เดินริมๆ ไม่ต้องข้ามไปมาแล้ว ไปเดินไปริมๆ เดินริมๆ เพื่อนด้วยกัน อยู่เพื่อนด้วยกัน ระวังรถเด้อ เร็วๆ เร็ว นั่นเดินไปลูก เอารถไปลูก วันนี้วันพระเนาะ วันพระ 8 ค่ำ พระ 8 ค่ำ ขอให้น้องวิญญาณของน้องเหมียวที่จากไปสู่ภพภูมิที่ดี แจนแจน บุญหลวง เพื่อน วางรถเร็วๆ ขอให้เขาอยู่รอดปลอดภัย ครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุข สาธุ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง